ส่วนผสมนะครับให้บรรจุลงจนเกือบเต็มเลยนะครับ เพราะว่า ในส่วนของตัวนี้เนี่ยมันยังจะมีการยุบนะครับเมื่อเราทำการ ปลูกไประยะหนึ่งนะครับ แล้วก็ถูกน้ำถูกอะไรนะครับ คือสัดส่วนที่เราเตรียมไว้ดิพอดีถุงขนาด 20 ลิตรตัวนี้อย่างพอดีสวยงามเลยนะครับ โอเค เมื่อได้แล้วนะครับ ตัวสำคัญในการปรับปรุงนั่นก็คือตัวนี้นะครับ ตัว ผลิตภัณฑ์ซอยพลัสของเรานะครับของภูพานเฮนะครับ ท่านจะต้องเอามารดนะครับ เพื่อ ปรับนะครับ ให้ดินมีความพร้อมนะครับ มี DNA ของ ภูพานเฮอยู่ตรงนี้นะครับ เพื่อให้ดินเกิดการย่อยสลายด้วยจุลินทรีย์ตัวดีด้วยนะครับ โอเค